สวัสดีครับท่านผู้ชมผมธวัชชัยชูทรัพย์วีคลีทีนิวและทีมงานนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่วัดสายไหม ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับท่านผู้ชม วัดสายไหมนั้นเป็นวัดที่เก่าแก่นมนานแล้วท่านผู้ชมนะครับถ้าผ่านไปผ่านมาท่านผู้ชมก็แวะเข้ามาไหว้พระ ที่วัดสายไหมได้นะครับ และวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมชมบริเวณรอบๆของวัดสายไหม นอกจากนั้นแล้วผมได้รับอนุญาตจากหลวงพ่อนะครับเดี๋ยวผมจะให้หลวงพ่อนั้น พูดถึงวัดสายไหมว่ามีความเป็นมาอย่างไร หลวงพ่ออยู่ที่วัดสายไหมนี้มานานเท่าไหร่แล้วและมีอะไรบ้างที่วัดสายไหมเป็นจุดเด่นนะครับนั้นท่านผู้ชมทุกท่านเชิญติดตามผมไปได้เลยครับ กราบนมัสการหลวงพ่อครับ หลวงพ่อครับผมมาวัดสายไหมเป็นครั้งแรกนะฮะในรายการ Weekly T News ฉะนั้น ผมอยากให้หลวงพ่อพูดถึง วัดสายไหมความเป็นมาอย่างไรหลวงพ่ออยู่ที่นี่นานเท่าไหร่แล้ว และท่านผู้ชมมาไหว้พระที่วัดสายไหมนั้นมีอะไรบ้างอย่างนี้แหละครับ
ก็ขอเจริญพรณทีมงาน ที่ได้มาทำสารคดี ความเป็นมาของวัดสายไหม วัดสายไหมนั้นก็มีการก่อร่างสร้าง ความประวัติความเป็นมาก็ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2441 โดยหลวงปู่เริ่ม นะวัดหน้าโบสถ์ณปัจจุบันนี้ก็เป็นพุทธสถานเชิงท่าหน้าโบสถ์ที่อำเภอปากเกร็ด ได้ธุดงค์มาอย่างบริเวณนี้เห็นว่าทุ่งนี้ สมควรที่จะมีวัดเกิดขึ้นนะท่านก็ได้ทำการพิธีการปรากฏอยู่ที่บริเวณทุ่งสายไหมนี้ แต่ก่อนนี้ทุ่งสายไหมนี้ก็คือเขาเรียกว่าทุ่งหลวง นะทุ่งหลวง มาปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นทุ่งสายไหมไปเป็นหมู่บ้านสายไหมหรือว่า วัดสายไหม เพราะฉะนั้นอดีตการก่อสร้างวัดมาก็ประมาณ117 ปีณปัจจุบันนี้โดยที่มีหลวงปู่ยัด อุตตโม ซึ่งเป็นชาวรามันนะที่หลวงปู่เริ่ม วัดหน้าโบสถ์ได้ส่งหลวงปู่ยัดมาเป็นเจ้าอาวาสนะองค์แรกของวัดสายไหมก็คือบูรพาจารย์ของพวกเรานั่นแหละมาณปัจจุบันนี้อาตมาภาพเองก็เป็นเจ้าอาวาสรูปที่6ของวัดสายไหม เพราะฉะนั้นอาตมาภาพก็บวชอยู่ที่วัดสายไหม ก็รวมแล้วก็ประมาณ25 พรรษานะที่ได้เป็นพระภิกษุ ได้รับการอุปสมบทโดย ท่าน พระครู วิเศษ พระครูวิเศษ แล้วก็ มาณปัจจุบันก็คือท่านเจ้าคุณพระสุนทร ศรีราจารย์ อดีตเจ้าอาวาสวัดสายไหมอย่างหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอวัดราชสนุนนั้นก็ เป็นกรรมวาจาจารย์ของอาตมาทีหนึ่งเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้อาตมาก็ เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดสายไหมนี้ เพราะฉะนั้นญาติโยมทุกคนทุกท่านนะเมื่อได้ดูสารคดีเกี่ยวกับ การเผยแผ่ประวัติความเป็นมาของวัดสายไหมก็ดีเพราะว่า สถานที่ ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งที่เราสักการะบูชาในวัดสายไหมก็มีอย่างเช่น รูปหล่ออดีตเจ้าอาวาสนะหลวงพ่อพระพุทธชินราชและก็ หลวงพ่อโสธรหลวงพ่อพุทธสิหิงค์ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือพระบรมสารีริกธาตุ ที่ได้นำมา เปิดเป็นนิทรรศการให้ญาติโยมได้สักการะบูชาอยู่ที่ บนศาลาการประเรียนนะก็ประมาณ500 กว่าพระองค์ที่จัดเป็นนิทรรศการเป็นแหล่งเรียนรู้ และก็การศึกษาของเราชาวพุทธทุกคนทุกท่านที่เข้ามากราบสักการะบูชาได้ทุกวันนี้ เนี่ยคือสิ่งดีๆของพระพุทธศาสนาของเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคาดคิดไม่ถึงว่าเราจะต้องไปสักการะที่นู่นที่นี่มาที่วัดสายไหมโยมนะพระบรมสารีริกธาตุพระเกศาธาตุพระอรหันตธาตุต่างๆที่ได้นำมา จาก สมาคมของ ชมรมพระธาตุนะพระราม3ได้มาจัดตั้งไว้ที่ เป็นแหล่งเรียนรู้การศึกษาให้แก่เยาวชนและก็คนไทยชาวพุทธที่วัดสายไหมแล้วก็เปิดให้ญาติโยมสักการะทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้า จนถึง 5 โมงเย็นโดยเฉพาะวันนี้ที่ทีมงานได้มาทำวันที่ปิดของ โครงการหมู่ศีลห้าซึ่งก็มีอำเภอลำลูกกานี้จำนวน 100 คนที่เข้ามาฝึกอบรมเกี่ยวกับการปฏิบัติในด้านวิปัสสนากรรมฐานก็ดีมาเรียนรู้เกี่ยวกับศีลห้าก็ดีวันนี้ก็เป็นวันที่สิ้นสุดโครงการลงก็จะได้ให้ทางทีมงานนั้นถ่ายและก็ทำเป็นการเผยแผ่เพราะว่าคนเราทุกวันนี้ต้องดำรงอยู่ด้วยศีลนะถ้าไม่มีศีลแล้วมันก็สิ้นสวย เพราะนั้นศีลนั่นแหละดีที่สุดก็ญาติโยมทุกคนทุกท่านที่เป็นชาวพุทธนั้นก็จะต้องรู้จักว่าศีลห้าคืออะไรเพราะเป็นศีลของคฤหัสถ์
ใส ย่อมไปสู่โลกหน้าในภพภูมิอันเป็นสุขอยู่เสมอ ดังนั้นการที่นักเรียนทุกคน เป็นผู้มีศีลแล้ว ย่อมมีความสุข ผู้จะมั่งคั่งสมบูรณ์ ไม่อด ไม่อยากไม่จนก็เพราะว่าเรารักษาศีลได้สมบูรณ์ จิตดวงเดียวเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญา ก็ขอให้ทุกคนนำหลักศีลห้าไปใช้ในการดำเนินชีวิต บัดนี้ ก็สมควรแก่กาลเวลา อาตมาภาพขอปิดโครงการส่งเสริมหมู่บ้านรักษาศีลห้า สายใหญ่รักครอบครัว ร่วมใจปฏิบัติธรรมรักษาศีลและสุดท้ายนี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายประทานพรให้คณะครูและนักเรียนทุกคน จงประสบแต่ความสุขความเจริญและสมหวังปรารถนาทุกประการเทอญขอเจริญพร
นวน100 คน ที่เข้ามาฝึกอบรมเกี่ยวกับการปฏิบัติในด้านวิปัสสนากรรมฐานก็ดีมาเรียนรู้เกี่ยวกับศีลห้าก็ดีวันนี้ก็เป็นวันที่สิ้นสุดโครงการลง ก็จะได้ให้ทางทีมงานนั้นถ่ายและก็ทำเป็นการเผยแผ่เพราะว่าคนเราทุกวันนี้ต้องดำรงอยู่ด้วยศีลนะถ้าไม่มีศีลแล้วมันก็สิ้นสวย เพราะนั้นศีลนั่นแหละดีที่สุดก็ญาติโยมทุกคนทุกท่านที่เป็นชาวพุทธนั้นก็จะต้องรู้จักว่าศีลห้าคืออะไรเพราะเป็นศีลของคฤหัสถ์และอาตมาภาพเองก็ต้องขออนุโมทนาสาธุการแต่ทีมงานและคณะผู้จัดทำนะที่ได้มาทำการเผยแผ่ประวัติความเป็นมาของวัดไทยใหม่ถ้าจะว่ากล่าวกันไปนั้นมันยาวต้องใช้เวลานานเพราะฉะนั้นก็ขอ อนุโมทนาและขอเจริญพรมาณโอกาสนี้ขอเจริญพร
สมมติว่าคนเข้ามาในวัดสายไหมเนี่ยก็เข้าไป กราบนมัสการพระในพระอุโบสถได้
ได้
นะแล้วก็พระธาตุอยู่ที่
ศาลาการประเรียนชั้นบน
ศาลาการประเรียน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อสิริสอนเดชพละนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ประจำพระบรมสารีริกธาตุบนศาลาการประเรียนวัดสายไหมนะคะ
ครับผมเอาชื่อเล่นๆมีไหม
มีค่ะชื่อพาค่ะ
ชื่อพาเนาะเรียกง่ายๆเรียกพาเดี๋ยวผมจำไม่ได้
หรือจะเรียกว่าบุญนำพาหรือบุญนำพาได้ค่ะ
บุญคำพาสมมุติว่าผมมา
เดี๋ยวหนู ก็
นมัสการพระบรมสารีริกธาตุผมมาถึงตรงนี้ต้องทำยังไงล่ะ
ค่ะ หนูขออนุญาตแนะนำนะคะ ในการสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่ถูกวิธีที่เราปฏิบัติกันมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ
ครับ
ก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้นะคะ
ครับ โดยหยิบถาดนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำบุญหยอดนี่เลย
ค่ะ
ทาเท่าไหร่ก็ใส่เข้าลงไปเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอเค แล้วก็จุดเทียนที่นี่
ค่ะ
ครับแล้วทำไง
หนูขออนุญาตแนะนำนะคะ ในการ สักการะเราจะใช้พานดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้นะคะ เวียน ทางด้านซ้ายมือเราคือขวาพระพุทธเจ้านะคะ
ครับ
เวียนทั้งหมด3รอบ
ครับ
โดยสวดพุทธคุณไปด้วยรอบแรกสวดอิติปิโสนะคะ
จับแล้วฮะ
รอบ 2สวากขาโต
อิติปิโส
รอบ3สุปฏิปันโนนะคะ ค่ะ
นะครับ ที่ต่างๆนี้ก็เป็นพระบรมสารีริกธาตุทั้งหมด
ใช่ค่ะ ข้างบนที่จัดแสดงนี้จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุในส่วนที่เป็นพระสมองของพระพุทธเจ้า แล้วก็พระมังสะ
ครับ ครับ
พระมังสะนี่ด้านนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นสีทองนะคะ
ครับ
พระมังสะคือเนื้อหนังของพระพุทธเจ้าถ้า
ครับ
คือเหมือนคนที่ไปสักการะที่ประเทศพม่านะคะ
ฮะ
ก็จะมีเป็นลักษณะสีทองเป็นธรรมชาติเป็นลักษณะพิเศษของ
ฮะ
พระพุทธเจ้าเลยนะคะพระสม
ครับเอาอันที่สำคัญนะฮะ
องแล้วก็พระอุปถาก็คือจะเป็นพระอานนท์นะคะ
ฮะ
พระอานนท์พระอุปถาพระพุทธเจ้า แล้วก็จะเป็นองคุลิมาน
ครับผม องคุลิมานริมนู้นเลย ด้านนี้คือองคุลิมาน
องคุลิมานค่ะ
ฮะ
มาถึงตรงนี้ด้านนี้ก็จะเป็นปัญจวัคคีย์ทั้ง5นะคะ
ฮะ ครับ
ส่วนด้านหน้านี้จะเป็นส่วนพระเกศา
ครับ
คือเส้นผมของพระพุทธเจ้านะคะ
อ๋อครับผมฮะแล้วต่อไปฮะ
ด้านนี้จะเป็นพระอรหันตธาตุ500พระองค์
ครับ
เป็นพระอรหันต์ที่ได้เข้าร่วมสังคายนาในการ ทำข้อบัญญัติของสงฆ์นะคะหลังจากที่พระพุทธเจ้าท่านปรินิพพานไปแล้ว
ครับ ครับ
โดยการนำของพระหินทเถระเป็นโอรสของพระเจ้าอโศกมหาราช
ครับ ด้านนี้แหละฮะ อันนี้เป็น
ด้านนี้จะเป็น พระโมคคัลลา อัครสาวกทางด้านซ้ายของพระพุทธเจ้านะคะ
อ๋อ ครับ พระโมคคัลลาพระสารีบุตรนี่ก็จะเป็นหน้าตาคล้ายๆกัน
อ๋อ
แต่ว่าอยู่เบื้องซ้ายกับเบื้องขวา
เบื้องขวาค่ะ
นะฮะครับ อันนี้เป็น
พระอรหันต์ สาวกของพระพุทธเจ้า
ก็ทั้งหมดนี้ก็พระ
อันนี้จะเป็นพระนาคเสนใช่ค่ะนี่พระนาคเสน
ครับ
ส่วนนี้ก็จะเป็นพระราหุลเป็นโอรสของ
ฮะ
พระพุทธเจ้า
อ๋อ
ส่วนนี้จะเป็นส่วน กระดูกของพระพุทธเจ้าเหนือไหปลาร้า
เนื้อไหปลาร้าครับ
ค่ะส่วนลักษณะตรงนี้จะเป็น พระอรหันต์พระศิวลี ที่เป็นพระอรหันต์แห่งโชคลาภนะคะ
ที่พระที่เดินธุดงค์
พระธุดงค์ที่มี
พระธุดงค์ฮะฮะ
ความเป็นเลิศทางด้านโชคลาภ
อื
ไปไหนก็จะมีแต่คนแบบอุปถากอุปถัมภ์นะคะมาช่วยเหลือ
ม ครับผมครับผม
ทางด้านโชคลาภ
ด้านนี้ฮะด้านนี้
ด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นส่วนพระสมองได้อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกานะคะ
ศรีลังกาครับ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นพระอรหันตธาตุด้านนี้ก็พิเศษหน่อยนึงค่ะพี่จะเป็นพระมังสะส่วนผิวหน้านะคะ
ครับ
ด้านพี่ดูลักษณะว่าจะมี3ส่วนส่วนกลางนี่ลักษณะเหมือนไข่มุก
อืม
ส่วนด้านซ้ายเหมือนเม็ดงาส่วนด้านขวานี่จะเป็นเหมือนเม็ดข้าวสารเลยนะคะ
ครับ อันนี้ฮะ
ด้านนี้ก็จะเป็นพระอรหันต์พระโกศาลา ก็จะมีชื่อติดอยู่แล้วนะคะในส่วนพระอรหันต์แล้วนี่จะเป็นพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลาตรงกลางนี้จะเป็นพระสารีบุตรที่มีความเป็นเลิศทางด้านสติปัญญาเป็นอัครสาวกทางด้านขวาของพระพุทธเจ้า
ฮะ ครับผม อืม ครับ
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพระสมองกับพระโลหิต
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพระอรหันต์สาวกของพระพุทธเจ้านี่ก็เป็นพระอรหันต์สาวกของพระพุทธเจ้านี่อัญเชิญมาจากประเทศพม่านะคะ
ครับเวียนสามรอบแล้วเราต้องเอาอันนี้ไป
สักการะตรงด้านหน้าขอพร
ฮะทำยังไงบ้างฮะ
จากพระพุทธเจ้าก็จะมีคำกล่าวบทสวดอยู่ด้านหน้านี้นะคะ
อ๋อฮะ
ค่ะ
เราเอา ธูปเทียนนี้ไม่ต้องจุด
จริงๆก็จุด แต่ถ้าดับก็จุดใหม่ก็ได้ค่ะพี่แต่จริงๆเราอธิษฐานจิตก็ถึงอยู่แล้วค่ะก็จะมีบทสวดอยู่ด้านหน้านะคะ
ฮะ อ๋อครับผมแล้วก็เอานี่วางที่
ค่ะ
วางที่โต๊ะเนี่ยนะ
ค่ะ
ขออนุญาตกราบแล้วกันถ้าสมมุติว่า
ก็กราบขอพร ค่ะ
มันจะยาวไปเนาะ
ค่ะ
อ่า รูปปั้นเหมือนนี่หลวงพ่ออะไรบ้างฮะ
นี่จะเป็นส่วน อดีตเจ้าอาวาสพระสุนทรศรีลาจารย์ หลวงพ่อทองใบก็คือเป็นอดีตเจ้าอาวาส
อดีตเจ้าอาวาส
องค์กร
อันนี้นะฮะ
ด้านขวาก็จะเป็น ครูบาอาจารย์ของ หลวงพ่อออสก็คือพระหลวงพ่อสุข
อ๋อคือเป็นพระอาจารย์ที่ก่อนหลวงพ่อออสเนาะใช่ไหม
คือเป็นพระอาจารย์ครูบาอาจารย์
อ๋อ
ของหลวงพ่อ
หลวงพ่อออสครับ
ค่ะ
เป็นพระอุปัชฌาย์ไหม
ไม่ค่ะจะเป็นอาจารย์จะเป็น
ไม่เป็นอาจารย์เฉย
หลวงปู่สุขไงคะปากคลองวัดปากคลองมะขามเท่าอ่ะ
ๆอ๋อ หลวงปู่สุข
ค่ะหลวงปู่สุขส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นสมเด็จโต
อ๋ออาจารย์โต กราบขอพรตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ทางฝั่งสายไหมเดินข้ามสะพานมาก็จะเห็นวิหารลานเจดีย์ต่างๆที่ประดิษฐานรูปหล่อพระพุทธรูปอะไรต่างๆที่ตั้งประดิษฐานไว้ตั้งแต่บุรพาจารย์สร้างศาลาเอาไว้ แต่มาณปัจจุบันนี้การคมนาคมอะไรต่างๆสะดวกก็คือการถนนหนทาง หน้าวัดก็เลยหันมาอยู่ทางด้านเหนือนะเพราะนั้น
อ๋อ
ญาติโยมที่ยังอยู่ที่แถวตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาหรือว่าผ่านไปมาอยากจะเข้ามาสักการะนี่ก็จะมองไม่เห็นวิหาร
ครับ
เพราะว่าหันหลังให้ญาติโยมอยู่เราก็จะเดินอ้อมไปทางหลังศาลาการประเรียนหลังนี้ก็จะเห็นศาลาและก็วิหารต่างๆที่ตั้งประดิษฐานรูปหล่อของพระพุทธชินราชหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อไร่หิน
อ๋อ
แล้วก็รูปหล่อของหลวงปู่ยัดอุตโมอดีตเจ้าอาวาสทุกรูปที่ประดิษฐานอยู่ที่วิหารต่างๆที่ทางวัดได้จัดเตรียมตั้งไว้ให้ญาติโยมสักการะบูชาและส่วนที่ศาลาการประเรียนหลังนี้ก็เป็นศาลาการประเรียนหลังเก่าคู่วัดมาโดยตลอดได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ และโบสถ์ที่กำลังบูรณะปฏิสังขรณ์อยู่ในขณะนี้ก็คือโบสถ์ที่บุพอาจารย์ได้สร้างไว้มาถึงรุ่นอาตมาก็คือการบูรณะปฏิสังขรณ์ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่ญาติโยมจะเข้ามาสักการะบูชาก็อยู่ในบริเวณทางด้านทิศใต้ทั้งหมดเลยนะคือวิหารลานเจดีย์นั่นเอง
อ๋อครับ ครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ Weekly T News และทีมงานโดยผมธวัชชัยชูทรัพย์ Weekly T News นะครับท่านผู้ชม ผมจะพาท่านผู้ชมไปไหว้พระ ครับ แล้วก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของไทยนะครับท่านผู้ชมช่วยกันส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทย เห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับเขา เยี่ยงเขาเป็นญาตินะครับเขากลับไปแล้วเขาไปบอกญาติพี่น้องเขาเพื่อมาเที่ยวประเทศไทยว่าประเทศไทยนั้น มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามนิสัยใจคอของคนไทยนั้น โอบอ้อมอารี ต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านผมกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งที่ท่านผู้ชมช่วยกันต้อนรับนักท่องเที่ยวไม่ว่านักท่องเที่ยวนั้น จะมาจากประเทศอะไรนะครับ การท่องเที่ยวของไทยเรานั้นทำเงินมหาศาลให้กับประเทศไทย ทุกพื้นที่ถ้ามีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวก็จะมีเงินสะพัด ในพื้นที่นั้นๆชาวชนบทจะได้รับ อานิสงส์จากการท่องเที่ยว ที่พวกเราช่วยกันส่งเสริม สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีครับจากผมธวัชชัยชูทรัพย์